สวัสดีครับ ผมพอกับไอ้ดินดำอีกคือเก่าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไอ้ดินดำพามานี่เลยครับพี่น้อง <laughs> อยากกินตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้อง หลายคนขอมานะฮะนี่ครับผักเล็กน้อยนี่พี่น้องนี่ ตำบักหุ่งนี่ก็ไปซื้อเขามาหรอพี่น้องเอ้ยบ่ได้ตำเองว่าสิตำเองบ่มีเวลา นี่ นะฮะแล้วก็นี่ไปซื้อมาเสริม นะฮะปลาหมึกนะอันนี้สำคัญนี่พี่น้องไซมอนไซมอนเพิ่นว่า นี่มีพร้อม หอยหอย อืมและที่สำคัญพี่น้องนี่กุ้งสดสด นะ ไอ้ดินดำสิพาซอยซอย กินข้าวยำแลงวันอาทิตย์ครับพี่น้องวันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่ สิบหกเลขออกพี่น้อง บ่ได้ซื้อเลขงวดนี้ไอ้ดินดำบ่ได้ซื้อเลขเลยพี่น้อง ว่า บ่มีเงินช่วงนี้เก็บหอมรอมริบพี่น้อง บ่ซื้อเลขก็กินได้ไอ้ดินดำบ่ <laughs> บ่ซื้อเลขก็กินได้นี่ อือหือ ตำบักหุ่ง สามสิบบาท บาทแซลมอนร้อยหนึ่ง อืม ปลาหมึกอีกห้าสิบบาทว่ะ อ่ากุ้งอีกรวมแล้วจานนี้ประมาณสองร้อยกว่าบาทพี่น้องสองร้อยอือหือ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อืม อือหือ ฉลองสำหรับผู้ใดถือเลขนะครับเด้อไอ้ดินดำบ่ถือเลขก็กินได้ งวดนี้บ่ซื้อจักโตเลยพี่น้อง ได้ข้าวออกแปดๆเสียดายอะไร บ้านเลขที่หนึ่งเก้าเก้า บ่ฝันหอดพี่น้องเลยบ่ได้ซื้ออืม อืม ถือใจหลาย อยากกิน เฮ็ดจังไดก็เอา อืมโอ้ยอยากให้เห็นสัดๆเด้พี่น้องเด้ เอาหอยหอยมา บ้านนี้ ตัวกุ้ง กุ้งกุ้งสดๆพี่น้อง โอ้ เผ็ดออกหูเผ็ดออกหู อืม อืม อยากกินหลายนี่แซลมอน ไปซื้อไมโครพี่น้องร้อยหนึ่ง เอาเลยจดจัด อืม อืมปลาหมึก ลวกแล้วแช่น้ำแข็งจักหน่อย อืม มันกรอบพี่น้อง น้ำแข็ง มาเด้อมาเด้ออืม ผู้ใดอยู่ไกลมา อยู่หนองไส้ขาวนี่พี่น้องบ้านไอ้ดินดำ อือหือ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่ติดตามต้องฝากกดไลค์กดแชร์ไอ้ดินดำนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง Facebook เพจ แล้วก็ช่อง YouTube นะฮะสีหารายการนี่สิละพี่น้องมาเห็ดรายการ อ้ายดินดำพาแซ่บ อืม อืม อืมเผ็ดขนาด น้ำน้ำน้ำเลยลูกอืม อยากกินก็ซื้อไม่กินหรอกพี่น้องเอ้ยจะไปหาได้ถึงเลขไอ้นี่ดำไม่ได้ซื้อเลขไม่ได้ถึงเลขก็กินได้เนี่ย อืม สองร้อยเบิร์ดนี่พี่น้องจานเนี่ย ซื้อตำหุงสามสิบบาทแซลมอนร้อยหนึ่ง ปลาหมึกอีกห้าสิบบาท เจ้านี่สองร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง ไปกินร้านนี่สิเบิร์ดหลาย คือว่ากินเอง ลูกใต้ลิ้นหนาวให้ยังดีอืมแต่ครับ อันนี้หอย หอยนางรมพี่น้อง อืมกินจนเหงื่อแตก ลูกไล่จะเอาทิชชู่มาให้อีก อือโอ้โห ฉลองน้ำผู้ใดถือเลขใกล้นำมาถือเลข อืม ลูกไส้นั่งข้างๆอยากกินน้ำกินไม่ได้ลูกมันเผ็ด มามา นี่ อันนี้ก็ปลาหมึกพี่น้องอยากกินเฮาก็ซื้อมาโลดกินอยู่เฮือนถูกประหยัด อืม โอ้ย แซ่บหลายแซ่บหลาย เหงื่อแตกเผ็ด อืม เอา แซลมอนอีกจะคำใหญ่ๆพี่น้องอืม ตำหุ่งเบิ่งลูกไส้ ลูกไส้อยากกินน้ำ แซลมอนปลาหมึก หอย กุ้ง นี่ คำใหญ่ๆ จดจัดจดจัด เอา กินฉลองผู้ถือเลข นะ อืม อืม ที่เราเนื้อแตกทางออกพี่น้องเพชรละ อืม เนี่ย เอาให้มันถึงใจคนวะ อืม อืม นี่ คำใหญ่ๆ เอา จดจัดดีใจน้ำพูดถึงเลขนะครับเนี่ยเอา อืม เบิ้ลเบิ้ลอีกจักข้ามมนพี่น้องเอา ขอบคุณหลายๆสำหรับท่านใดที่ติดตามนะครับไม่ว่าจะทาง Facebook นะครับทางเพจนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ใหม่ของไอ้ดำพาแซบนะฮะแล้วก็ขอบคุณทางติดตามทางสกลนครโมเดลนะครับวันนี้ไอ้ดินดำพามาแซบกับตำมุ้งครับพี่น้องอืม อยากกินยังก็ซื้อมาใส่เอาคุณละ เอาคักๆอืมเอา อืม ก็ ดีใจนะ พูดถึงเลขนะครับเด้อก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด ติดตามไอ้ดินดำได้เด้อพี่น้องเด้อสิพากินของแซ่บๆของเจ้ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดเมนูให้เบิ่ง มื้อนี้ผมมีเวลาพี่น้องฝนตกนอนเบิดมื้อ เอาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สำหรับวันนี้ ลาไปด้วยคำสุดท้ายพี่น้องเฮ้ย เอาคักๆแซลมอน อย่ากินหลายอืม อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ